สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องตอนแลงๆครับ บรรยากาศยามมื้อแลงพามาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำคือเก่าครับไปเบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศยามมื้อแลงครับท้องฟ้าก็สวยงามครับ ท้องฟ้าสวยงามมากครับ มี หาอยู่หากินคือกันครับ อันนี้ยกสะดุ้งนะครับเนาะตึกสะดุ้ง ไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับรอบๆอ่างเนาะ ที่เป็นยังไงครับงาม แสงพระอาทิตย์สวยครับ อันนี้ก็เป็นนานาตกปลา พี่น้องโอ้บรรยากาศดีแห้งครับ ร่มรื่นครับ มาตกปลามื้อนี้ก็บ่หมานดอกพี่น้องได้ปลาสามสี่ตัว พอได้ไปทอดแลงเนาะครับไปไปเบิ่ง หมายที่เฮาตกครับเป็นจังได มาก็โอ้ดอกไม้ก็งามๆพี่น้องจักดอกอิหยังพุ่น งามบ่พี่น้องอ่ะโอ้ดอกไม้ก็งามงาม งามแห้งครับ ธรรมชาติครับพี่น้อง น้ำก็ขึ้นหลายครับฝนตก อ่างเก็บน้ำห้วยสะพานเนาะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจนะครับเนาะขอบคุณทุกท่าน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับสัมมะปิพาไป Channel ไว้เด้อครับ ปลาร่มรื่นดีครับ นี่ก็ทีมงานเรา ลงเบ็ดทิ่มไปก็ย่างเลาะด้วย ยังละบัน ยังน้อบัน ของแท้วะ นะผลงานเฮามื้อนี้พี่น้อง นี่แหละพอได้ทอดแรงบ่ พอได้ทอดแรงบ่อาจารย์นี่ นี่ครับผลงานผลงานสี่ตัวครับ พอได้ทอดแรงอยู่ ว่า เล่นหอยแล้วบ่บาดนี้ นี่ครับโอ้บรรยากาศดีๆฮะนาตกปลากันหลายท่านครับ ทางคนกับคนเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งนะพี่น้องนะ ทางคนก็มีหนึ่งสองสามเจ้าสี่เจ้าครับ เป็นอ่างบ่ใหญ่ครับอ่างน้อยๆครับ
บ่ได้เจ้าขึ้นรถเดี๋ยวเอารถมอไซค์ขึ้นเลยบ้องไปนำกัน
อยู่ บ่อวินศรีราชา
จะไปทางไหน จะไปทางอื่นดีกว่า
ครับบรรยากาศดีแฮงครับ
ไปสิก็ไปนำกันตัวเนาะ
ไปใช้ไปกับพี่จะไปหัวเล่า
เออ
ท้องฟ้า
แล้วเราขึ้นไปเดี๋ยวข่อยมัด
แสงแดดสวยงามครับ
ได้อยู่ได้อยู่
ยามมื้อแลง เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องเนาะ ไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ครับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้ครับไว้พบพ้อกันในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยครับขอกล่าวว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย